คลิปนี้จะพาไปรับชมนะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งกันอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมกับ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx ค่ะ คันนี้ขับเคลื่อน สอง ล้อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โลสีแดงสวยมาก ใครที่มองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ขับช่วงล่างนุ่มนวลอ่าเป็นสาวกของ MU-X อยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาด สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถครอบครัวมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ที่น้ำหนึ่งจะนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งจะพามาพบกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ช่วงล่างแน่นมากๆเลยนะคะ ขับนุ่มนวลกับค่าย Isuzu กันค่ะ คันนี้เป็น Isuzu MU-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า เป็นรุ่น The Onyx ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สีแดงสวยสดเลยใครมองหาสีนี้อยู่นะคะ วันนี้เข้ามาแล้วค่ะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โลค่ะ ถือว่าระยะทางนี้ถ้าใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสนะ ตัวนี้นะคะ โครงสร้างโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ สโลแกนที่น้ำหนึ่งรีวิวรถทุกคัน รถทุกคันนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลย ใครที่มองหาอยู่นะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ หรือโทรมาหาน้ำหนึ่งได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันนะ น้ำหนึ่งขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะ คันนี้ป้ายแดงค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ประหยัดไปถึง ห้าแสนแปดหมื่น เลยนะ คันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ค่ะ รับ รับรายได้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วกับ Isuzu คันนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาเริ่มรอบๆคันตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเพิ่มจากเอ่อไอคอนิกนะคะ ขึ้นมาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะอ่ะไฟหน้านะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะนะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟ ตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าค่ะ จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนี่ค่ะ ก็ได้เป็นกระจังหน้าแบบ สาม ดี นี่ ใครที่กำลังมองหาสีนี้อยู่นะนะ เพราะว่านานๆเข้ามาทีค่ะ ปกติแล้วที่น้ำหนึ่งรีวิวนะ จะเห็นเป็นสีบรอนซ์เงินสีขาวซะมากกว่านะคะ สีดำก็สลับปรับเปลี่ยนกันเข้ามานะคะ แต่ส่วนสีแดงเนี่ยก็นานๆเข้ามาทีนะคะ สีแดงแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลไหมใช่ไหมอ่ะ สีแดงเนี้ยนานๆจะเข้ามาทีนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูฝากระโปรงกันดีกว่านี่ค่ะ อ่าสันเหลี่ยมคมเราปรับสภาพให้ทุกคัน พี่ๆขาใครที่มองหารถสักหนึ่งคันเนี่ยน้ำหนึ่งเข้าใจอยู่ว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ถูกๆเลยเนาะเราต้องหารถที่มั่นใจการันตีที่นี่ค่ะบริษัทเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แล้วก็อันนี้น้ำหนึ่งก็อยู่โกดังสามค่ะนะคะก็คลิปหลังๆที่จะมาถ่ายโกดังสามซะบ่อยเลยเนาะก็จะมีเป็นบางคลิปค่ะนะคะที่ถ่ายรถพร้อมขายอยู่สาขาหนึ่งแล้วเราก็จะกำลังมีสาขาเปิดใหม่ด้วยนะคะรอติดตามกันให้ดีๆเอามาดูด้านข้างค่ะนี่เลยด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่ คิว ซี หรือว่าเจ้าหน้าที่เก็บงานคอยตรวจสอบรอบคันแล้วก็เก็บงานปรับสภาพให้ด้วยแม็กค่ะได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะคะก็ได้เป็นแม็กขอบแปดสิบนิ้วเลยแปดสิบนิ้ว ขอบแปดสิบแปดนิ้วนะคะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะนะคะแม็กขอบแค่สิบแปดนิ้วเท่านั้นไม่ใช่แปดสิบนะโหแปดสิบนิ้วคือ วงใหญ่มาก <laughs> อ่ะแล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะอ่ะนี่น้ำหนึ่งให้ดูร่องรอยของแม็ก ถ้ามีรอยขูดรอยครูดนะคะด้านข้างมาก็เรามีเก็บให้นะเราเก็บให้ก็เป็นแม็กสี two-tone ค่ะแม็กหกลูด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกค่ะ อ่ะแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อค่ะเดี๋ยวก่อนปล่อยเรามีการฉีดน้ำล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะคะคันนี้รู้สึกว่าชงแล้วแหละนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เดินทางมาช่วงนี้ฝนตกเนาะนะคะเราก็อ่าบางทีก็ขับมาจอดเก็บไว้นะคะหรือว่าบางทีลูกค้าลองรถอย่างเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยก็ลูกค้าลองรถมาน้ำหนึ่งก็อ่ะขอเอามารีวิวให้ลูกค้าทางอ่า เอฟ ซี นะคะที่ติดตามน้ำหนึ่งได้รับชมกันด้วยนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะก็สามารถเข้ามาลองรถได้นะนะคะเข้ามาลองได้เลยในเรื่องของเครดิตอย่าเพิ่งเก็บไว้ในใจค่ะยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะตรงที่กระจกมองข้างด้วยที่เปิดค่ะด้านนอกนะคะตัดกับสีแดงนะคะตัวโครเมียมนะที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมมาพร้อมกับบันไดข้างสีดำด้วยมาดูแม็กด้านหลังกันบ้างค่ะคันนี้ก็ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยเนาะในส่วนของแม็กค่ะนี่คือแม็กล้อด้านหลังถ้ามีรอยครูดสักนิดนึงนะคะพี่ๆอยากให้น้ำหนึ่งเก็บให้น้ำหนึ่งเก็บให้ค่ะนะคะเราดูแลเราเก็บให้เราปรับสภาพให้คันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามนะคะคุยในเรื่องของเครดิตได้นะเล่มอยู่กับเราค่ะรถทุกคันมีเล่มทุกคันเอารถออกไปไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะจะเจอใครที่มาทวงตามรถไหมนะเหมือนเป็นข่าวหรือเปล่ามั่นใจได้ค่ะที่นี่เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะแล้วก็เล่มอยู่กับเราทุกคัน อ่ะในส่วนของคอนโซลด้านหน้าค่ะเนี่ยค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็อ่ะมีสคบนะคะเราขายราคาตามป้ายเลย แผงคอนโซลนี้จะเป็นสีดำตรงนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นหนัง อันนี้เป็นพลาสติกนะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะคะ จะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง พวงมาลัย สอง นะคะ แล้วก็ม่านด้านข้างนะคะ สาม สี่ ด้านหลัง ห้า หก นะ ก็จะมีทั้งหมด หก ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ค่ะ อ่า ก็จะมีแบบเป็น แอร์แบ็กด้านข้าง แผงประตู ตรงนี้ก็เป็นสีดำที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน น้ำหนึ่งจะพาดูในส่วนของโครงสร้างรถซะมากกว่านะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสภาพรถอะสภาพรถเดิม อ่ะ อ่ะ พับขึ้นสักนิดนึง อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็ที่นั่งนั่งสบายนะคะ เพราะว่าด้านหลังก็ถือว่ากว้าง แล้วก็ในส่วนของนี่ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ ช่องเสียบปลั๊ก ช่องใส่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี นะคะ เป็น ยู เอส บี ให้ถึงสองช่องเลย แผ่นยางรองด้านหลังก็มีให้ครบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังก็จะเป็นเบาะที่รักษาความสะอาดได้ง่ายเนาะ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยค่ะ ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ ส่วนแผงประตูตรงนี้นะคะ ก็เดินตะเข็บได้นะคะ สีเทานะคะ ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำด้วยอ่ะ มาดูด้านท้ายด้านบนหลังคากันบ้างค่ะ มาพร้อมกับแหลกหลังคานะคะ ตัวรับสัญญาณก็ได้เป็นแบบ shark fin สปอยเลอร์ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ระบบไล่ฝ้า แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ส่วนไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ด้วยนะคะ แล้วก็กันชนด้านท้ายค่ะนะคะ เป็นสีดำนี่ ไฟท้ายเดิมนะคะ ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง พาดูช่วงล่างค่ะสนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ พี่ๆขามั่นใจในตัวรถได้นะ เราเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แล้วที่นี่ก็ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ เป็นโกดังสามเนาะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ก็คือไม่ใช่ท้ายไฟฟ้านะ นะ รุ่นนี้ยังไม่ได้ใช้ท้ายไฟฟ้า ส่วนตัวน็อตต่างๆค่ะ นี่สภาพยังสวยอยู่ โครงสร้างตัวรถนะคะ รอยเมคอาร์ตต่างๆ ร่องน้ำนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ก็ยังเดิมไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง นี่ค่ะ นะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็พวกรอยเมคอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตต่างๆค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม สามารถเข้ามาดูรถได้มาชมได้ค่ะอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เครื่องมือแม่แรงนะ อยู่ด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็พับ แถวที่สามนะคะ พับได้เรียบ MU-X เนี่ย แถวที่สามอ่ะ เวลานั่งอ่ะน้ำหนึ่งให้ขออ่ะให้ดูตรงนี้ ก็ถือว่าชันเข่าไหมก็ชันบ้างนะ แต่ก็ ก็ก็นั่งได้อะค่ะนะ เด็กๆนั่งได้ดีเลย แต่ถ้าคนตัวใหญ่นั่งแถวที่สามนี้ก็ลำบากนะ ถือว่าลำบากนะคะ ก็แต่ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ถ้าเด็กๆหรือคนตัวเล็กๆนั่งข้างหลังได้ หรือก็เป็นห้าที่นั่งนะคะ แล้วก็ถ้าพับเบาะแถวสามก็จะวางของสัมภาระได้เยอะอยู่ ใครที่มีลูกเยอะนะคะสองคนสามคน แล้วก็อยากได้รถครอบครัวเนี่ยเด็กๆนั่งได้สบายเลยนะคะ ก็เครื่องมือต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านขวามืออ่าแล้วก็แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะ มีไฟตรงห้องผู้โดยสารนะคะอ่ามีไฟตรงที่เก็บสัมภาระ มีไฟตรงห้องผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าค่ะ มีจอกลางด้วยนะคะอ่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วนะคะ อยู่ประมาณนี้ มีจอกลางให้ด้วย ด้านข้างค่ะ ก็มีช่องใส่แก้วน้ำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ใส่แก้วน้ำแต่ฝั่งนี้ก็จะมี อ่ะ เดี๋ยวพับลง นี่ค่ะ ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำแล้วก็ใช้ใส่ของอเนกประสงค์กระจุกกระจิกใส่ได้นะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำหนึ่งช่องเท่านั้นเอง อ่ะก็สนใจนะคะ เข้ามาดูรถได้ เข้ามาทดลองขับได้ ใครที่มองหาสีนี้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะการันตีสภาพเดิมเราเก็บงานให้เราปรับสภาพให้แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาด ล้างซุ้มล้อให้เพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะเนี่ยที่น้ำหนึ่งรีวิวเนี่ยก็เป็นเดือนหน้าฝนใครที่อยากได้รถครอบครัว แล้วก็อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ เรารับเทิร์นค่ะนะคะ เรามีรับเทิร์นก็เอามาตีราคาเทิร์นได้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือด้านข้างแผงประตู ไปดูด้านหน้ากันบ้าง กุญแจนะคะจะได้เป็นแบบ smart keyless กุญแจแบบอัจฉริยะนะคะมาดูภายในกันค่ะ นี่เบาะหนังนะคะ ฝั่งคนขับจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับถึง หก ระดับด้วยกัน กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็กระจกทั้ง สี่ บานเป็นกระจกไฟฟ้า ฝั่งคนขับเป็นออโต้ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาเลยค่ะ มาเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่า มาดู หน้าปัด อ่ะ นี่นะคะ เปิดแอร์ก่อน อ่ะ แอร์นะคะ จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์ออโต้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกในส่วนของ อ่า ระดับ ระดับความเย็นนะคะ ระดับลมต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นทัชสกรีน นี่ ก็มี อ่า เส้นกะระยะนะคะ นี่ด้านหลังก็ถือว่าชัดนะ สนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็เปิดได้ อ่ะ นี่นะคะ ก็มีสคบ คันนี้นะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดเก้า The Onyx ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โล การันตีสภาพเดิมเลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาดูตัวรถได้มาทดลองขับได้ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้ น้ำหนึ่งบอกก่อนว่ารถคันนี้ขับมือเดียว เพราะว่าเป็นรถของหน่วยงานนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงาน หน่วยงานการันตีสภาพเดิมนะคะ สนใจยังไงก็ ยกหูโทรหาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ นี่คือเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อย เออ ไม่ใช่สามร้อยสิ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามสิบสอง โล ถ้าใครที่ไม่ได้แบบว่ากังวลในเรื่องของ อ่า เลขไมล์นะคะ ก็คันนี้สีสวยโดนใจนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะคะ ใครสนใจยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาดูตัวรถได้ ป่าพาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง มาค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่ อันนี้คือห้องเครื่องด้านหน้า เป็นเครื่อง Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power ค่ะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้ ดูในเรื่องของ อ่า น้ำมันเครื่องแล้วก็ของเหลวต่างๆให้ อันนี้คือห้องเครื่องเราปรับสภาพแล้ว เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตค่ะ นี่ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขนะคะ ด้านข้างค่ะ รอยเมคอาร์ตต่างๆ สวยมาก ไฟด้านหน้าไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงาน อันนี้คือไฟแท้เดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะเลยนะคะ คานด้านหน้ารอยเมคอาร์ตต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อันนี้แท้ไม่แท้จะเนี่ยจะต้องมีรอยนะคะ มีรอยจากตรงนี้เนี่ยค่ะ นี่มีรอย อ่ะ อันนี้คือมีทุกคันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอยเมคอาร์ตกลมๆแบบนี้ ตัวน็อตนะคะ ไม่เคยถอดไม่ได้โดนขยับนะ แล้วก็มีแผ่นเพจค่ะนะคะ เป็น Isuzu เนาะ อันนี้ก็คือแผ่นเพจ อันนี้ก็คือคานด้านหน้าแล้วก็ข้างแก้มตัวน็อตต่างๆนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยอยู่ รอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ในส่วนตัวแต้มสีตรงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ครบชัดเจนค่ะ พี่ๆค่ะ เข้ามาทดลองขับได้นะกับ Isuzu นะคะ MU-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โล การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ เป็นรถขับมือเดียวนะคะ ใครสนใจเข้ามาทดลองขับได้หรือโทรหาน้ำหนึ่งได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ หรือว่าน้ำหนึ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ พี่ๆขาโทรเข้าส่วนกลางเขาจะรันเซลล์นะคะ มาดูแลแต่ถ้าอยากให้น้ำหนึ่งดูแลโดยตรงนะคะ โทรหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะนะคะ น้ำหนึ่งก็อยู่ที่นี่แหละนะคะ เข้ามาได้เลยบอกติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยค่ะนะคะ น้ำหนึ่งยินดีดูแลบริการนะคะ อยากให้น้ำหนึ่งดูแลก็โทรหาน้ำหนึ่งได้โดยตรงเลยนะคะ หรือว่าเข้ามาที่เพชรยนต์นะก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูแลให้นะคะ กับ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx สีแดงสวยมากไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โลนะคันนี้สวยจริงนะคะ ถ้าไม่ได้ติเรื่องไมล์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ขับมือเดียว สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามในเรื่องของเครดิตนะคะ รับรายได้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะ สนใจยังไงทักมาเรามีสถาบันการเงินเยอะมากนะคะ เป็น สิบ สถาบันเลย เอาละค่ะ มี warranty หลังการขาย มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ